สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและอยู่ประเทศไทยทุกคน สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ และสวัสดีเพื่อนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้เข้าสู่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในพศอะไรก็ตาม เกิดอยู่ในคศอะไรก็ตาม แต่ขอให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก ตุลาไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ดูกับแม่หมอจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ สอง สองแบบนี้นะคะ ก็คือแม่หมอจะอิงจากไพ่ทาโรตและอิงจากไพ่ ไพ่เลอนอมองนี้นะคะ พอไพ่ เลอนอมองและไพ่ทาโรตนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว จะไม่อิงเวลาตกฟาก จะไม่อิงลัคนาอันใดนะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ ดังนั้น บางท่านถามว่าจำเวลาเกิดตกฟากไม่ได้ จำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำนะคะ เพราะว่าถึงจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ เพราะว่าแม่หมอจะอิงจากไพ่นี้นะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจกันดีแล้วเรามา ตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นอย่างไร เรามาดูตามพื้นฐานดวงชะตาที่กำหนดเอาไว้ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงเดือนที่ดวงท่านเปิดนะคะ เป็นดวงท่านเปิดท่านจะประสบความสำเร็จและสมหวังในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ จะได้เป็นปลื้มจะได้เป็นสุขในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาเจาะ เจาะดูทีละเรื่องก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ ด้านหน้าที่การงานนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ การงานดี การงานนี้ดีงานนี้สร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ ท่านก็ประสบความสำเร็จงานนั้นก็จะสร้าง หากท่านมีไอเดียที่จะพัฒนาโครงการในงานของท่านให้มันก้าวหน้าก้าวไกล หรือทำให้ท่านนี้ได้ขั้นได้ตำแหน่งในหน้าที่การงาน ดังนั้นภายในเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ได้ขั้นได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ได้เงินเดือนมากขึ้นอย่างนี้นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอันใดอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วง เดือนมีนาคมนี้ อาชีพอะไรก็ถูกโฉลกกับท่านไปหมดเลยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านได้ดีมีชื่อเสียงมีคน บอกต่อๆกันไปใน ธุรกิจการงานของท่าน แล้วก็จะมีผู้คนมากมายหลากหลายเข้ามารับใช้บริการท่านก็ถือว่า ดวงท่านที่เกิดราศี ตุลย์ในด้านหน้าที่การงาน อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ท่านที่รับราชการอยากได้ขั้นในตำแหน่งก็จะได้นะคะ หรือท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรมีการพัฒนา มีไอเดียในการที่จะพัฒนาให้ก้าวหน้าก้าวไกลก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียน ที่เรียนจบอยากจะไปสอบแข่งขันหรือสอบเข้าทำงาน ก็ประสบความสำเร็จนะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียนที่กำลังเรียนอยู่ที่กำลังจะสอบอยู่ ต้องการอยากจะได้เกรด เอ อย่างนี้ ท่านก็จะได้ดั่งใจสมหวังปรารถนานะคะ ก็เป็นอันว่าการเรียนการเงิน การเรียนการงานดีทุกอย่างเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องหน้าที่การเงินนะคะ ทีนี้ว่าการเงินของท่านนี้มันก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคืออยู่เป็นสถาบันแห่งมั่นคงดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะ ดวงมันจะตกไปนิดหนึ่งในเรื่องแห่งการเงินเพราะว่า ในช่วงระหว่างต้นๆเดือนมีนาคมนี้ ดวงการเงินมันยังติดขัดไปนิดหนึ่ง มันยังติดขัดท่านยังต้องหมุนเงินอยู่นะคะ แค่เฉพาะช่วงต้นเดือนไปถึงเกือบจะกลางเดือนนั่นแหละ มันยังอึดอัดหงุดหงิดในด้านการเงินอยู่ แต่พอหลังจาก นั้นเอาเป็นว่าครึ่งเดือนหลังมีนาคมเป็นต้นไป การเงินของท่านนี้จะคล่องตัว การเงินของท่านมันจะสะพัดเข้ามาดี ท่านจะได้เป็นปลื้ม นั่นแหละดวงชะตาของท่านมันจะเปิดทางในด้านการเงินในช่วงนั้นแหละ เปิดทางในด้านหน้าที่การงานแล้ว ก็มาเปิดทางในด้านอย่างการเงินในช่วง ครึ่งเดือนมีนาคมนั่นแหละ ท่านจะได้เป็นสุขใจจะมีเงินมากมาย เข้ามาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทางนะคะ ช่วงครึ่งเดือนมีนาเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องแห่งความรักนะคะ มาดูในเรื่องแห่งความรักแล้ว มันยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีตุล มาดูแม่หมอจะแยกเป็น ความรักของคนโสด ความรักของคนที่มีคู่นะคะ สำหรับความรักของคนโสดแล้วเนี่ย ช่วงระหว่างเดือนมีนาคมนี้ ดวงยังไม่เปิด ยังไม่เปิดความรัก คู่ให้กับท่านนะคะ ท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ หรือท่านที่มีคู่รักอยู่ก่อนหน้านี้มีคู่รักอยู่แล้ว ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ยัง ไปมาหาสู่กันแบบสม่ำเสมออยู่ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นว่าความรักสุขงอมที่จะ ได้ลงเอยกันได้นะคะ ทีนี้เรามาดู ความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองหรือ แต่งงานแล้วไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียน มาอยู่รวมกันแล้ว ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์ มันก็ยังไม่ค่อยอบอุ่นเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่า ดูคู่ครองของท่านนี้ จะดูดีมีเสน่หามาก ดังนั้นดวงคู่ครองของท่าน อาจจะมีคนมารักมาชอบมาแทรกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้ จะเป็นภรรยาหรือจะเป็นสามี ก็กังวลเกี่ยวกับคู่ของตัวเอง อาว่าจะออกนอกลู่นอกทาง ดังนั้นมันก็เลยทำให้เราไม่เป็นสุข โดยเฉพาะภรรยา อาจจะไม่เป็นความสุขในด้านแห่งความผูกสัมพันธ์ยิ่งนัก เพราะดูนิสัยใจคอของสามีแล้วดู ช่วงเดือนมีนาคมนี้มันแปลกๆไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยคิดมากดูความสัมพันธ์มันไม่ค่อยอบอุ่นสักเท่าไหร่มันไม่เหมือนที่ผ่านมา และเมื่อท่านมาสังเกตดูแล้วมันก็คล้ายๆที่เราคิดเอาไว้นะคะ ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ บางครั้งบางครา เราก็ต้องทำใจเพราะว่าอย่างไรเสีย สามีของเราก็ยังรักใคร่มั่นคงกับเราอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนว่ากลับมาตายที่รังเดิมจะประมาณนี้มันจะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ขอให้ท่านนี้ คาใดที่มีปัญหา ขอให้ท่านไปทำบุญสวดมนต์ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วท่านจะสำเร็จและสมหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแห่งความรัก หากท่านต้องการที่จะสำเร็จและสมหวัง เพราะดวงของท่านมันเปิดทางให้ท่านอยู่แล้ว ขอเพียงให้ท่านนี้ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญบารมีแล้วบนบานศาลกล่าว แล้วท่านก็จะสามารถ จูนสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีจิตเมตตาต่อท่าน แล้วเปิดทางให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ หากแม้นใครเชื่อในเรื่องเหล่านี้ ท่านนี้จะเห็นผลชัดเจนดีมากนะคะ จะเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ หรือหากแม้นว่า ท่านไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรก็ มันก็เป็นไปตามดวง มันก็แค่แค่ช่วงเดือนมีนาคมเท่านั้นเองที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์นะคะ ในด้านแห่งความรัก พอเดือนหน้ามันก็จะดีเองจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ และกล่าวโดยสรุปแล้วคนที่เกิด ในราศีตุลนี้ สิ่งหนึ่งที่ดีที่ดวงเปิดทางให้ท่านได้แสงสว่าง มีอยู่สองเรื่องที่ได้เป็นปลื้ม หนึ่ง การงานจะประสบความสำเร็จดีมาก สอง การเงินจะประสบความสำเร็จดีมาก แต่ไม่ใช่ช่วงต้นเดือนนะคะ เป็นช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนนะคะ โอเคสำหรับท่านที่เกิด ในราศีตุลแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดวงใครจะดีมาก ดวงใครจะดีน้อย ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาบารมีของแต่ละคนนะคะ วันเดือนปีเกิดของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นขอให้มัน สร้างบุญสร้างกุศลบุญกุศลเท่านั้นที่จะหนุนนำให้ท่านนี้โชคดี นะคะ โอเค ก่อนจากกันช่วยกด subscribe กดไลค์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกเดือนทุกปีไปเลยนะคะ หากใครต้องการที่จะมาดูดวง ชะตาส่วนตัวก็มาดูที่บ้านของแม่หมอนี้นะคะ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูที่บ้าน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือไม่สะดวกดูทางออนไลน์ไม่สะดวกดูทางบ้าน เราก็มา รับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี่แหละ แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกเดือนนะคะ การดูดวงชะตามันเปรียบเสมือนเป็นไฟฉายส่องนำทาง ไม่ให้เราได้เหยียบขวากหนาม นี่ก็เหมือนกันเราดู หากแม้นคราใดที่บอกว่ามีปัญหา เราก็ได้รู้ทันเกมแห่ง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 ดวง สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที จากหนักให้ได้เป็นเบาได้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณมากอย่าลืม ท่านที่ยังไม่กด subscribe ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ และติดตามอีกครั้งในปีใหม่ของไทยในวันสงกรานต์นะคะ ช่วงสงกรานต์ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากๆ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ท่านจงโชคดีค่ะ บ๊ายบาย Thank you so much.